สวัสดีนะนะเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการตกปลาชะโดกันนะครับปลาชะโดนะครับมีลำตัวยาวและแบนข้างนะครับปากกว้างมีฟันแหลมส่วนหัวจะมีลักษณะใหญ่กว่าลำตัวเล็กน้อยปลาชะโดนะครับสามารถเติบโตได้ถึงหนึ่งเมตรหรือประมาณสามฟุตนะครับลำตัวนะครับมักจะมีสีเขียวเข้มถึงน้ำตาลมักมีจุดสีส้มและแดงบนลำตัวหรือครีบนะครับครีบหลังยาวและมีหนามแข็งส่วนครีบอกและครีบก้นนะครับมักมีความยาวโดยรวมแล้วนะครับปลาชะโดเป็นปลาที่มีความแข็งแรงและสามารถปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายนะครับหมายในการตกปลาชะโดนะครับปลาชะโดนะครับมักอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีการไหลช้านะครับหรือที่มีน้ำขุ่นเช่นบึงหนองน้ำหรือทะเลสาบนะครับปลาชะโดนะครับมักพบในแหล่งน้ำที่มีพืชน้ำเช่นพื้นที่มีต้นกกนะครับหรือพืชน้ำประเภทอื่นๆนะครับซึ่งช่วยให้มันสามารถหลบซ่อนตัวจากสัตว์นักล่าได้นะครับปลาชะโดนะครับชอบน้ำขุ่นๆนะครับที่มีพืชน้ำหนาแน่นนะครับเนื่องจากมันสามารถซ่อนตัวได้ดีในที่เหล่านั้นนะครับอุปกรณ์ในการตกนะครับคันเบ็ดนะครับใช้ความยาวตั้งแต่ หกถึงเจ็ด ฟุตนะครับเวทคันนะครับก็ใช้ตั้งแต่ สิบ ยี่สิบ ไปจนถึง สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับรอกนะครับสามารถใช้รอก bait casting ได้นะครับส่วนรอก spin นะครับใช้ได้ตั้งแต่เบอร์ สองพัน ไปจนถึงเบอร์ สามพัน เลยนะครับสายนะครับถ้าเป็นสาย เอ็น นะครับก็ใช้ตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ ปอนด์นะครับส่วนสาย พี อี นะครับก็ใช้ตั้งแต่เบอร์ สอง ไปจนถึงเบอร์ ห้า นะครับเหยื่อนะครับถ้าเป็นเหยื่อปลอมนะครับก็จะเป็นเหยื่อปลั๊กเหยื่อยางเหยื่อผิวน้ำนะครับจำพวกกบเตะกบกระโดดนะครับเหยื่อสดนะครับก็จะเป็นปลาขนาดเล็กนะครับพวกปลาซิวปลากระดี่นะครับหรืออกไก่ไส้ปลาทูก็ได้เช่นกันนะครับช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตกนะครับปลาชะโดนะครับมีพฤติกรรมล่าอาหารในช่วงเช้าตรู่นะครับตั้งแต่ห้าโมงไปจนถึงแปดโมงนะครับและในช่วงเย็นนะครับตั้งแต่สี่โมงไปจนถึงหกโมงเย็นนะครับเนื่องจากเป็นช่วงที่มีอุณหภูมิน้ำไม่ร้อนจนเกินไปนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการตกปลาชะโดนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากดูแลชอบใจนะครับอย่าลืมกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ